เอาเลยครับมื้อนี้เด้อไอ้ ป้าเพิ่นเป็นตัวแทนมาจากอุดรนะครับ จากไอ้นอร์เวย์เพิ่นสนับสนุนมาคือพี่ตุ๊กเนาะจากช่อง ไหนช่องไหนครับช่องไหน
ช่องตี๋น้อยไม้นอร์เวย์
ตี๋น้อยไม้นอร์เวย์เด้อเพิ่นมาแจกผ้าหอบผ้าห่ม
ปันพี่ปันน้องลูกๆหลานๆพ่อๆแม่ๆพี่น้อง บ้านเฮาบ้านโพนสวรรค์นี่ล่ะจ้า
ครับผมโอ้มีคนหลายนะครับคนหลาย
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ
คนน่ะ
ขอบคุณเด้อขอให้รวยๆกว่านี้เด้อ
ครับโอ้สาธุ
เอาไปให้ยายสมได้บ่ ให้รวยๆนะ ให้ยายสมได้บ่
ยายสม
เออ ให้ได้บ่ คันได้ยายสิเอามาให้ยายสม บ่ให้เอา
ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ โอ้ย มีความสุขเด้อเนาะ เห็นญาติพี่น้องมารับของ สนับสนุนเนาะ จากช่องตี๋น้อยบายนอร์เวย์เนาะ ไอ้ยายน้อยคำพัด โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยายอำนวยคำพัดนะ เพิ่นเป็นตัวแทนเนาะ เป็นตัวแทนมามอบของขวัญปีใหม่ผ้าห่มให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ สนับสนุนหลักจากช่องตี๋น้อยนะ ตี๋น้อยบายนอร์เวย์ว่าซั่น พี่ตุ๊กเพิ่นจัดสรรมาให้ เอา ผู้ใดยังบ่ได้เข้ามาเอาเด้อครับ ได้ไปแล้วเนาะ เก็บไว้คนอื่นนำแน่บัดเนี่ย โอ้ คนหลายหลาย
อัน แอบป้อนบ่ เบียร์ เบียร์ เอา
ยายน้อยมันมาจากอุดร
เบียร์บ่ แม่เก็บไว้ให้
อ้าว นี่ยายเตือนเนาะ ยายเตือนแขก VIP ของบ้านโพนสวรรค์ <laughs> อ้าว นี่ป้าตุนนะ เพิ่นข้ามมาแต่ลาวพุ้นเด้อ นี่เพิ่นมาเอาผ้าห่มนะ <laughs> อ้าว